มีกับแกล้มเด็ดๆ กับข้าวเด็ดๆ มาฝากอีกคือเก่าครับผม สวัสดีตอนแลงๆ คือเก่าครับผม ก้อยขมๆ เหนียวๆ ครับมื้อนี้ เป็นเมนูอีสานบ้านเฮาคือเก่าครับผม ขออภัยคนบ่กินดิบนะครับ โดนๆ กินเทื่อหนึ่งครับผม มาครับผม จวดจาดฟาดบึ้มใส่กับวิสกี้ขาวครับมื้อนี้ ก้อยขมเหนียวมื้อนี้สิเป็นสูตรตำใส่ครกนะครับผม ซอยเครื่องในเตรียมไว้ก่อนนะครับ เอาไว้โรยหน้า รับชมอยู่ไสก็กดคอมเมนต์ กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ มีหยังก็กดให้กันครับผม เป็นกำลังใจให้กัน เอาเนื้อมาซอยหั่นน้อยๆ แล้วก็ฟักมุ่นๆ ครับผม ฟักให้ละเอียดเลยครับผม สูตรนี้เป็นสูตรตำใส่ครก โยนลงครกแล้วก็เติมเกลือไปแล้วก็ตำมุ่นๆ ครับผม ตำให้เหนียวๆ เติมเลือดไปนิดนึงครับผม ให้เพิ่มสีสันของเนื้อเฮา ชูรส ข้าวคั่วใหม่ๆ พริกป่นใหม่ๆ น้ำปลาดีขมๆ ครับมื้อนี้ เป็นก้อยเหนียวๆ แห้งๆ สไตล์อีสานบ้านเฮาคือเก่าครับผม ตำเครื่องให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม โรยด้วยต้นหอม หอมแดง ใบมะกรูด ก้อยตำเหนียวๆ กินกับบัก 40 จวดจาดฟาดบึ้มคือเก่าครับผม มาครับผม มาแซ่บๆ นำกัน รับชมอยู่ไสก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ กดหัวใจ มีหยังก็กดให้กันครับผม โรยหน้าด้วยเครื่องในเฮาครับผม ของหวาน สวยๆ มื้อนี้ก้อยเหนียวๆ ขมๆ ใส่กับลูกโดด บัก 40 จวดจาดครับผม มาครับผม แซ่บๆ นำกันนะครับผม